การตัดสินที่ก่อโรคร้าย ทำไมคณะวินัยถึงต้องแบน มงคลชัย 3 สัปดาห์และประเด็นที่คนไม่ค่อยพูดถึงในเรื่อง พีรดล คืออะไร ซกซักไลทูเดย์ ในโลกฟุตบอลไทยการตัดสินของผู้ตัดสินมักเป็นจุดประสงค์ที่นักฟุตบอลและผู้ชมต้องการพูดถึงอยู่เสมอแต่คราวนี้การตัดสินของ มงคลชัย ผู้ตัดสินในการแข่งขันระหว่างการท่าเรือ FC กับเมืองทอง ยูไนเต็ดได้รับความสนามคันอย่างมาก จนคณะวินัยไทยลีกต้องลงโทษแบนเขา 3 สัปดาห์แต่ที่หน้าสนามคือทำไมการตัดสินครั้งนี้ถึงถูกต้องหรือผิด และประเด็นที่คนไม่ค่อยพูดถึงในเรื่องพีรดล คืออะไร แต่ที่นี่คือจุดที่คนไม่ค่อยพูดถึง เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2568 คณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาทได้จัดประชุมครั้งที่ 11 ประจำฤดูกาล 2568-69 โดยมีนายวัชรินทร์ ภานุรัตน์เป็นประธานเพื่อพิจารณาเรื่องร้องเรียนการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ตัดสินในการแข่งขันระหว่างการท่าเรือ FC กับเมืองทอง ยูไนเต็ด เมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2568 เหตุการณ์ที่หน้าสนามในนาทีที่ 28 หลังจากที่พีรดล ชำรัศมียิงประตูเข้าไปผู้ตัดสินได้ทำการเช็ค VAR และปฏิเสธที่จะให้ประตูดังกล่าว เนื่องจากมองว่า บรยัน อันเดรส เปรวากัส อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าและขีดขวางการมองเห็นของผู้รักษาประตูทีมเมืองทอง ยูไนเต็ด อย่างไรก็ตามทางสโมสร การท่าเรือ FC มองว่าผู้เล่นคนดังกล่าว ไม่ได้มีส่วนร่วมกับการทำประตูและไม่ได้ขีดขวางการมองเห็นของผู้รักษาประตู ผลพิจารณาที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างคณะวินัยได้ลงโทษ มงคลชัย เนื่องจากเขาปฏิบัติหน้าที่ผิดพลาดตามระเบียบข้อบังคับว่าด้วยการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่การแข่งขันตามบทลงโทษหมวดที่ 9 ลักษณะโทษข้อ 57 8 พักการปฏิบัติหน้าที่ 3 สัปดาห์เนื่องจาก บรายัน อยู่ห่างจากผู้รักษาประตูด้านซ้ายพอสมควรไม่ได้บดบังทัศนวิสัย หรือมุมมองของผู้รักษาประตูและไม่ได้แสดงกิริยาหรือการกระทำใดที่ส่อให้เห็นว่ามีเจตนาเข้าร่วมเล่นบอล และนี่คือส่วนที่คนไม่ค่อยพูดถึงเมื่อพิจารณาจังหวะการยิงประตูพบว่าผู้รักษาประตูทีมเมืองทองยูไนเต็ดยืนอยู่บริเวณกึ่งกลางประตูสามารถมองเห็นการเล่นและการยิงได้อย่างชัดเจน การที่ผู้ตัดสินไปตรวจสอบ VAR แล้วเห็นว่าผู้เล่นอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าและขวางการมองเห็นของผู้รักษาประตูทีมเมืองทองยูไนเต็ดถือว่าตัดสินไม่ถูกต้องหรือไม่ คำถามที่หน้าสนามคุณคิดว่าการตัดสินครั้งนี้ถูกต้องหรือไม่ และคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการใช้ VAR ในฟุตบอลไทยมาร่วมพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ